ว้า คือว่ากระเดียกกระดอแท้
กราบสบายดีพี่น้อง
มือมือหนา มือหนาให้มาตามอีกเด้อสิให้สิรู้
สบายดีพี่น้อง
ยังบ่แล้วยังต่อ
เฮ็ดหยังมาเอาแน่บ่ ยันเมียเมื่อยเมื่อส่งเมียไว้นะ
เมีย
อยู่บ้าน
คือเก่า
มาแล้วบ่
อยู่บ้านใหม่ผมเมื่อส่งไว้อยู่บ้านใหม่
มือโชว์ไว้ชู
อ้าว แต่เช้าๆ
เฮ็ดเวียกก่อนเฮ็ดเวียกก่อน
ถ่ายก่อนจักบาท จักบาทจักใด
คุย คุยหาไปครับ
ข้าวหาบบ่
คนยังทำที่เพิ่นเฮ็ดกระทงพี่น้องเอ้ย
บ้านหาบ
ใส่สเกิร์ตได้เท่านี้นะ นี่นะ เฮ้ย
อืม
สำบายดีพี่น้อง
อันนี้เอิ้นว่าเฮ็ดอิหยังอันนี้
หาที่พามเฮ็ดกระทง เฮ็ดอันหยังข้าวหอง
เขาก็ห้อง
คันมาซับกูนี่
ทงหนางัว
กูสิตีมึงโลดอิหยัง
แล้วก็เฮ็ดอันนี้ รูปคน ใส่สเกิร์ตอันนี้นะ
หัวบ่พอนะ หัวน่ะเป็นหัวบักพร้าวบ่พอ
หัวนี่ใช่
หาบ หาบกพร้าวอ่ะ
อืมหาหมกข้าวหมกตาล หาไปใช้
หาไปกินเขาแหละ
เออ
อืมหาพามบ่พอ เครื่องพันหาพาม
เฮ็ดเฮ็ดกลมเฮ็ดก้นบ่นี่นะ
เฮ็ดกล ให้เขาเจ้าหาเขาเจ้าหามมากิน
ใส่ฮอตสินะก็โอ้
บริษัท
เฮ็ดคักเฮ็ดคักเลยตานี่นะ
แม่นบ่พ่อ
ฮะ
บริษัทบ่พ่อ
บ่นะ
บ่แล้วเลย
สูตร
บริษัท
สูตรถอด
สูตรถอดเฮือน
อืม แก้ยังเขาเอิ้นแก้เคล็ดแก้อันนั้นแก้อันนี้แก้ได้ทุกอย่าง เทื่อสุดท้าย
ข้างสุดท้ายข้างจบ
อืม จบแล้วใส่อันเข้มขัดให้ก่อน อ่ะเฮ้ย
งานบ่
อืม มัดแล้ว เฮ็ดคักบ่บ่บ่ให้เว้าเอาแหละเด้อ ยินบ่
เออ
ห้ามเว้าเอาแหละนะบ่ให้เว้าเฮ็ดคักบาดนี้นะ บ่แม่นโอ๊ยเอาแหละซ้ำนี่บ่ให้เว้า เอามันคักโลด เออ คักบาดนี้ ก็เฮ็ดคักจังว่าบ่ให้เอาแหละ บ่ให้เว้าเอาแหละซ้ำนี่นะบ่ให้เว้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ลงมาบ่นี่อยู่ควร นี่น่ะนี่อยู่ครัวเซจำพรนี่ครัวซุย
หัวซุย หัว
ป้าต้นนั้นบ่สุปุ้ย
ก็ลงมา มาก็ไป
นี่น่ะนี่ดงลิงเมืองแก้งกอก
มือนี่บอก แม่แต่มือใหม่บอก
ได้ก็ได้
บ่เท้า
อ่านมันชั่วโมง
เท้า เท้าเจ้ อันนี้ก็ร้อยอีกบ่นี่ก็
พัน
พันคือกัน
สวัสดีพี่น้อง
สมบัติ
ฮักอะไรจังอันน่ะ
จ้ะ
สองสี่หกแปดฮักอะไรสิบกว่าอัน
มันก็ได้ลอยกูว่าเผื่อจะหอดพัน เจิงไหม ไม่เจิง
พี่น้องหอบกันนำพี่น้อง
แบบ
โอ้เสียหมูก่อน
อืมห่อทุกอย่าง
จ่อยเลย ตำคือจะว่าหยำหยำขาดอันนี้นะหยำห้องบ่ขาด
เขาเอสไลน์
ทุกอย่างคือพันเบิดป๊าดโถพี่น้องเอ้ย
เป็นสิบกี่ใบมาข้าวเที่ยง
สมบักม่วงเลย ต้นนะ
ถ้าคือหมวกก็อ้างเอามาให้กิน ว่าจะมาเรียบร้อยแล้วบ้าง
ยำบ่แลก ม่วงยัง
พี่เด้อพี่เด้อแพ้แพ้สิ
ต้องบ่หลักเอาลูกเจ้าเขาอยู่บ่
เออ
เจ้าเขาบ่เห็น
กินข้าว ผักเหมือน
เฮ็ดเมียงแล้วจังเมื่อนั่ง
อืมหอม
กับปุ๋ย ลูกมึงกินนมติ
เมียงเมียงแล้วจังเมื่อพากันเฮ็ด
ป้านี่เด้ให้มันเมื่อก่อนลูก มึงอยู่กับมึงเมื่อก่อนมึงก่อน โอ้ยอีอันนี้ มันคนบ้านแล้วแต่ว่าคนบ้านละโมง
เพี่ยมึงได้เจอหลัดถงอยู่เฮ้ย
ไม่รู้เมื่อกันนางถุงก็เลี้ยงกูหัน
น่ะว่าอะไรนะ มันสิบ่มีอันผิดพลาด
มาน้ำล้างกูคือ มาน้ำล้างกูบอกจากเมื่อก่อนกู แทนที่กันใช้กูได้เมื่อก่อน
เนี่ยบนรถดูด้วย
ร้อยอันพันอัน เออ
ลบออก
ทุกอย่างคือพันรวมกันทั้งเบิดน้ำมันจักพัน แต่ละอย่างเจ็ดหกเจ็ดพัน
หมอยังบ่โพดจังนี่
บ่ได้ธรรมดาได้อพี่น้องเอ้ยหกเจ็ดพัน
สิเมื่ออะไรสบ มือจังเฮ็ดใส่บ่บุ
อะไร
คือสิเมื่อไว้แท้
มาเนี่ยมาเศร้าไปเฮ็ด
สิพากันเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยมัน
ยินบ่ เจ็ดมือแรงมือมาเพิ่นมาแต่เช้าไร มาเพิ่นสูตรก่อนแล้วจะใส่บาตร
มื้ออื่นนี่เพิ่นมาแต่เด็กเด้อเนาะแม่เฒ่า ยาตายาคู
เจ้าบ่มาแต่ง
เอ้า มาแต่งก่อนนะเพิ่นสิสูตรแต่เช้าไร บาตรเพิ่นใส่น้ำลังเด้อสิบอก
โอ้ยมือเจ้ากับเขาดำเขาแดงเจ้าผัดแต่งเนี่ยมาเศร้าได้เพิ่นมา
เขาแดงเขาดำเฮา
เอาลงแน่ท้องนะ
เขาเรื่อง
จื้อไปทางใดเด้
ห้องนั่นของท่านออกแล้ว
นี่ข้าวหมาก ก็มีอันนั้นแหละบาด ปิ้งอะไรอะไร
พิษตัวหนึ่งดีกว่า
มันเฮ็ดหยังหือ
มันตะกินนม
มันสิเฮ็ดหยังอีตะกินนี่ อีตะปิ้นตะกินตะก้นนี่เอ้าแพงแพงลูกหละบ่แม่นอีตะกินก็บ่แม่นจ้ะ
หิวนม
อีกะลึนบ่ซะเอ้อีร้อยกะลึงน้อยเป็นตาสั่งแท้เนาะกระดิดกระดิดกระดิดยิกมันก่อน
ดำหมดค
กระดิดกระดิดกระดิด อิหยังวะ กระดิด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 กระดิ่งกิ้งกระดิ่งกิ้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 งกระดิ่งกิ้งกิ้ง
บ่
ฮะ
ว่างแล้วบ่แฟน
ใช่ฮะกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
เออมือจะพังเลย
มือมือบ่อยากให้คุก บ่อยากให้คุกใส่ยานะ มีแต่เห็ดแนวเบา เห็ดเนี่ยโลตีเป็น รักแต่รัก
มาหอดเฮือนหอดซ่านหาแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ไปอยู่บดนเนาะ ซาซุยมีเวียกไปต่อพี่น้องก็เลย กะเลยมาพี่น้อง อืมแดดขนาดทั้งแดดทั้งลมพี่น้องเอ้ยในสองมือ มื้อเช้านี่ลมแห้งแห้ง ตกมาตอนสวยกะแดดแน่ลมแน่เนาะบรรยากาศมันกะ เปลี่ยนแปลง สภาพร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลงคือกันได้พี่น้อง มันเที่ยวแต่เป็นลมเป็นเป็นลมเป็นหนาวเด้อหนาวเด้อร้อนเราก็บ่อยู่ดีคือกันหน่อยเป็นหวัดเป็นไอเขาเจ้าจนว่าซาซุยติดโควิดพี่น้องเอ้ยบ่อยากให้ใกล้ไผก็ดี อาการมันทรงคือว่าซั่นไผก็ว่า บ่อยากให้ใกล้แล้วว่าซั่นคันติดโควิดโอ้ย <laughs> บ่แม่นโควิดพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่หลายเนาะเวียกอยู่พุ่นก็ยังเหลือห่อเมี่ยงพันห่อ กับอันนั้นอีกสามร้อย สามสี่ร้อยเลยพี่น้องก็แล้วเหลือพันกว่าอย่าง เขาเจ้ากำลังนั่งนิบเนาะ ปาโถ พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องเพียงส่ำนี้เนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศเทิงเฮือนเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮามาแต่บ้านโนนสูงเนาะบ้านหลังสีเขียวพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณที่ให้กำลังมุกกำลังใจเข้ามาขอบคุณทุกคอมเมนต์ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะติชมเข้ามาพร้อมปรับเปลี่ยนปรับแปลงพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะก็ขอโทษขออภัยคันเว้าบ่จบ เว้าบ่งามนำพ่อแม่พี่น้องก็สำบายดีบ๊ายบายอยู่ดีมีแรงทุกท่านเด้อผู้ที่เข้ามารับชม